อันนี้ให้น้องอันนี้ให้หนู
น้องกินเปรี้ยวได้ไหม
ได้
จริงไหม
งั้นเอามาอย่างละอันนะกินด้วยกัน
เปรี้ยว
ออเดอร์หน่อย
เอากินดิลูก
อุ้ย
เออแนมเขาอย่างเขาแนมเขา
ฉันเคย
ไม่ต้องกลัวพี่เขาใจดีพี่เขาขายไอศครีมพี่เขามีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ทานในกิฟฟี่อ่ะกิฟฟี่มันจะมีเยอะ
เห็นไหมล่ะพี่เขาสวยไหมล่ะ สวยไหม
นี่
ขนา
กาแล็กซี่กิฟ
ดไปกับบริษัทยังไม่กลัวเลย
ใช่ไหม
ใช่
ในแต่ไม่กลัวเหรอ
กลัวหรอกโตเกียวยังไม่ยิ่งกลัวอีก
เออ
ไม่มากับพ่อครั้งนี้ร้องไห้
เออ ชุบพ่อยัง ชุบพ่อยังครับ
ว่า
เขียวจุ๊บ จุ๊บ พี่ตาจุ๊บ ตาจุ๊บ
เปลี่ยนไหมหรือว่าจะเอาตามนั้นเลย
โอ้ยเปียกวันล่ะ
หรือว่าจะเปลี่ยนได้
เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
อันนี้เป็นสกู๊ปละ69ถ้าจะเอาแค่ก้อนเดียว อันนี้ได้กี่ก้อน
กินดีกินดี
อันไหนครับ
โอเค
เป็นหลังคาไงครับเป็นหลังคาบ้าน
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เปียกแล้วไม่เอาแล้ว เอา เปียก
เป็นอะไรครับเป็น
เตะโต๊ะแล้ววันนี้
อันนี้ห้องนั่งเล่น
พ่อกับแม่
อันนี้ห้องอะไร
ใส่อะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
หนูจะใส่
มันคืออะไรคะ
ลายเรนโบ
เนี่ยอนุใส่ก่อนแล้วให้น้องด้วยนะคะ
ว์
เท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 โอ้โหอาศัยน้องด้วย
นิดเดียว
ให้น้องทำเองด้วย พี่จะทำเองอ่ะจับเอง จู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 โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บสครีมก่อนไหนพี่ตากินลายน้องเกียวกินลาย โอ้โห ชมปะล่ะ ชมปะล่ะเจ้า อร่อยไหมคะ ชึบ ปาด บอสีตาว่าบอสมได้เนี่ย
อร่อยไหมคะ
เอาหนูเปรี้ยวไหมคะลูกสมปะ เปรี้ยวปะ โอเคจับเองเลย อ้ำ อ้าม มาชิมไหมเขียวน้องไหมนี่ แต่พี่ชิมของพี่ตาสิ
นี่อันนี้
เอาว่าไม่ชิมของพี่ตาบอก
อันนี้
อ่ะกินคืนกินคืน
อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ เอานี่บอกเอานี่บอก เอานี่ไหม เอาไหน
บัว
กลัว
มันบอก
กลัวอย่างเดียวเจ้าไปกับน้อง พี่ตากินคำใหญ่โชว์เลย เห็นได้ตามป่ะนะ เบียดเห็นได้ตามป่ะนะ
Beauty Sunday Beautiful Sunday จาก69 บาทต่อวันครับปกติ99 บาท
เห็นไหม
อะไรเงี้ย ใช่
เดี๋ยว
สามอันนี้
พ่อไม่กล้ากินพ่อต้องร้องเพลงอู้
อะไรตลาด
ของใครลาวาน
อันนี้
นี่
อันนี้ครับ
รถ ตา
ขออนุญาตเปลี่ยน
ชน
อ่ะ
เพื่อนเด้อ
แล้วแต่มาเร็วกินเร็วๆมันจะลายแล้วน่ะ โอ้เขียว แซ่บปะ แซ่บปะ
เจ็บ
โตเกียว ใครอร่อยยกมือขึ้น
ตาตา
ใครอร่อยยกมือขึ้นใครอร่อยยกมือขึ้นเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวใครอร่อยยกมือขึ้น
อ่ะ
โอเคสองมือ โอเค สมแล้วก็มาสมแล้วเจ้าเนาะ
ชม
ชม ชมบ่ บ่ชม แซ่บบ่
แก้ว
แซ่บ ได้ตาแซ่บบ่จ้า ได้ตาแซ่บบ่ แซ่บ
โตเกียวเนี่ย
โตเกียวแซ่บบ่ เอาเต็มปากอยู่
หมดแล้วของพี่ตา
วันนี้ก็พามากินไอศครีมนะครับก่อนที่คุณพ่อจะไปทำงานวันนี้แบบแบลมารับลูกไปกินไอศครีมแล้วก็ไปส่งกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อก็ไปร้องเพลงแล้ว ได้ตามไปร้องเพลงพ่อไหมล่ะ โอ้ยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนี่บ่าไม่ได้ไปหรอก พรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนลูกไม่ได้ไปหรอก เอ้า เกียวเกียวมาเร็ว โอเคนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บายก่อน บาย FC ก่อน ไอตา บาย เฮ้ย